สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำเส้นปลาค่ะเส้นปลาที่ทำก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ย่าใช้ปลาที่ยังแบบมีส่วนมีก้างติด มีส่วนที่เขายังแข็งเป็นเกล็ดอยู่นะคะถึงจะดี เป็นน้ำแข็งอะค่ะ ไม่เอาสดๆเลยก็จะตียากนิดนึงแต่ว่า เขาจะทำให้เหนียวดีอะค่ะ500 กรัมค่ะ ย่าทำสูตรเล็กๆกินในบ้าน ตัวนี้เป็นเส้นปลาได้เป็นลูกชิ้นปลาได้นะคะ เสียดายเอาให้หมด เดี๋ยวย่าล้างมือแป๊บนึง ค่ะปั่นเลยค่ะ ปั่นแค่พอละเอียดก่อนนะคะ พอเข้าที่แล้วเดี๋ยวเราก็ผสมอันนี้ก่อนเลยค่ะแป้งมันค่ะ เดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไว้ใต้คลิปนะคะกดดูนะคะใส่อะไรเท่าไหร่อะค่ะพริกไทยค่ะพริกไทยย่าบดเองค่ะ อันนี้ย่าใส่ผงฟูนะคะนิดนึง แล้วก็เกลือค่ะเครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ ปกติที่ย่าทำทานที่บ้านนะคะย่าก็จะใช้แค่นี้นะคะทีนี้ว่า ย่าไป ห้างมาท็อปอะค่ะ เขาเขียนบอกว่าถ้าใส่อันนี้เนื้อมันจะ firm ขึ้นอันนี้ย่าทดลองนะคะเพื่อนใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เขาเรียกผงแอคคอร์ด นี่ค่ะใส่แค่นี้ค่ะ ลองใส่ดูค่ะ แล้วเดี๋ยว ย่าจะปั่นรอบนึงนะคะแล้วเดี๋ยวย่าจะใส่น้ำแข็งป่นนะคะ น้ำแข็งป่นทั้งหมดก็จะใส่ประมาณ100 กรัมค่ะ ปั่นแค่นี้ก่อนนะคะพอเขาจับเนื้อย่าก็จะใส่น้ำแข็งป่นทีนี้เครื่องเรามันเล็กมันไม่สามารถ ปั่นน้ำแข็งได้ ของย่าเป็นน้ำแข็งหลอด น้ำแข็งจำเป็นนะคะ เพราะว่าจะทำลูกชิ้นอะไรก็ช่าง หรือว่าจะทำหมูยอก็จะใช้น้ำแข็งทางนั้นละค่ะ ค่อยๆเติมค่ะ เขาก็เหนียวนะคะเนี่ย แต่เราต้องเติมเขาอีก ตามสูตรอะค่ะ100 กรัม เดี๋ยวเรามานวดข้างนอกมั่งเนาะ มือเราต้อง ไม่จับน้ำก็ต้องจับน้ำมันนะคะปลาเขาจะได้ไม่ติดมือเรา เห็นไหมสมัยก่อนที่เขาทำปลาโขลกกันนะคะ เขาจะใช้น้ำเกลือค่ะ น้ำกับเกลือเนี่ยค่ะ เป็นสื่อ นี่ค่ะ เราก็จะเอานี้ออก ถ้าเราอยากให้เขาเหนียวกว่านี้เราต้องเอามาฟาดข้างนอกอีกสักนิดนึงนะคะ ย่าจะนวดด้วยมืออีกนิดนึงนะคะ ปกติเนี่ยก็จะไปพักนวดแล้วเสร็จแล้วก็จะไปพักอะค่ะ พักสัก ใส่ช่องฟรีซไว้สัก30 นาทีอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็กลับมานวดใหม่ แต่นี้เดี๋ยวย่านวดเลยแล้วก็พอเลย ไม่เอาเหนียวมาก นี่ก็ฟาดเหมือนปลากายอะค่ะ ถ้ามันเป็นปลากายก็จะเหนียวเลย อันนี้มันไม่ใช่เป็นปลาแดงปลาทะเลอะค่ะ เขาจะเหนียวน้อยหน่อย แต่เพื่อนๆใช้ปลาอะไรทำก็ได้นะคะ ปลานิลปลาอะไรที่เป็นเนื้อใช้ได้หมดอะค่ะ เย็น อย่าเอาเหนียวแค่นี้พอละหมดแรงแล้วค่ะ แก่ละ เดี๋ยวเราไปรีดให้เป็นแผ่นกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต้มกัน นี่ค่ะ ถุงที่เราจะรีด ที่จะรีด เราก็ใช้น้ำมันทานิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราลอกปลาเราออก เราก็จะ ได้ลอกง่ายๆ เราไม่ใช่โรงงานเนาะรีดออกมาเป็นแผ่นๆเลย นี่เราทำแบบโบราณที่เราทำกินกันเนาะ อย่างนี้เลยค่ะ เราก็ เอาปลา ยาน้ำมันทามือนิดนึงละ ย่ากลัวแผ่นหนาเดี๋ยวก่อน ค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมค่อยๆเติม เส้นบางเส้นหนาแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา ต้มเสร็จแล้วเราก็มาหั่นกันไง แม่วางถุง กลับถุงก่อนอึ๊บนี่ ค่ะเดี๋ยวเราทำอีกแผ่นหนึ่งค่ะ น้ำเราเดือดแล้วนะคะแล้วเราเบาไฟให้สุดๆเลยค่ะให้น้ำเรานิ่งกิ๊บเลยนะคะ ความร้อน ประมาณแค่นี้นะคะถ้าเราใจร้อนรีบหยอดก็หยอดน้ำเย็นลงไปนิดนึง ลดความร้อนเขา ค่ะ แล้วเราก็จะเอาปลาเราใส่นะคะ เราลอกข้างนึงก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราค่อยๆใส่ลงไปสงสัยเราจะใหญ่กว่าภาชนะ เขานั่นหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้มเข้าไปค่ะ จนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาเขาสุกง่ายค่ะเพราะว่าบาง ลอยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ตักของเราออกไปแช่น้ำเย็นเลยค่ะ ย่าทำหักนะคะก็เลยไม่ยาว เดี๋ยวเราก็ทำก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ เสร็จแล้วค่ะเส้นปลาย่า ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวย่าก็จะไปทำก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาทานกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณย่าด้วยนะคะเพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ กำลังดีๆตีฟาดแรงๆตีเหนียวๆเลยค่ะ เขาจะได้เหนียวเยอะๆนะคะเหนียวไม่เหนียวขาวไม่ขาวขึ้นอยู่กับปลาที่เราเลือกนะคะอันนี้ย่าก็หาปลาได้ขนาดนี้เนาะแล้วก็กำลังที่ตีแล้วก็เครื่องเราก็เล็ก ถ้าเกิดว่าใครกำลังตีๆก็ดีๆก็ใช้กำลังกว้างๆนะคะยกสูงๆแล้วก็ฟาดแรงๆค่ะ